โอเคพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงป่าแล้วมันหาอยู่หากินทีนี้ ที่มันน่าวิตกเมื่อกี้อะเออ
เออนั่นแหละ
พื้นที่มันเป็นยังไงที่บอกมันดี
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าบ้านก็บ่จะได้ห้ามว่าบ่ให้ขุดเหมืองแร่เหมือนกันเนาะถ้าว่าถ้าว่ามาขุดแถวตรงนอกนะ
อืม อืมอืม
แม่นไหมล่ะอย่างสมมุติว่าเราขุดตั้งตรงห้วยหมีอย่างนี้เราก็บ่บ่ตะไดเจ้าก็ถามว่าที่เราขังสุดๆก็คือว่ามันเป็น มันเป็นหัวใจสำคัญของหมู่เฮาไง
อืม
ตรงนั้นเนี่ยร้อยห้าสิบแปดไร่เนี่ยที่เขาขอสัมปทานนี่นะ
อืม อืม
เขาบอกว่าร้อยห้าสิบแปดไร่ไม่ใช่นัก แต่เขาไปเอาตัดที่บ้านนอกเขาเนี่ยก็คือว่าจุดที่ว่าเป็นต้นน้ำจริงๆเลยของหมู่เฮาที่มันไหล ลงมา
อืม
แล้วซ้ำผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนเก่าเนาะอดีตผู้ใหญ่เนาะ
อืม
ผู้ใหญ่ หมู่สองเนาะ
จะลอง
อืม
จะลอง
เป็นไปให้ข้อมูลแน่ ที่เขามาขอขอขอข้อมูลแล้วเขาจะไปยื่นขอสัมปทานเนี่ย
อืม
ว่าไม่ได้ทับแรง ไม่ได้ทับทางน้ำ
อืม
ไม่ได้เป็นป่าต้นน้ำ เป็นป่า
เสื่อมโทรม
เสื่อมโทรมเป็นป่าที่ว่าบ่มีผลประโยชน์อะไรอย่างบ่ได้เกี่ยวกับเจ้าบ้านสักหน่อยยะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วร้อยห้าสิบแปดไร่แค่นั้นมันเป็นหัวใจของคนบ้านแม่ถอดสามหมู่บ้านเลยอ่ะเป็นป่าต้นน้ำที่เขากินเขาแอบเขา
ครับ
เอามาย่อยย่แหน่เขามาทำเกษตรกรรม
ครับ
ป่าสมบูรณ์
เขาเอา เออเป็นป่าที่สมบูรณ์ถามว่าป่าโซนอีแต่ก่อนอาจจะแม่นป่าโซนอีณปัจจุบันเนี้ยป่าโซนอีของเขาอ่ะมีต้นไม้
ครับ
ห้าคนโอบสามคนโอบ เยอะมาก
อืม
ปัญหาเนี่ย แล้วทีนี้น้ำ ตรงที่ว่าร้อยห้าสิบแปดไร่อะมันจะปิดต้นน้ำที่ไหลลงมาสู่แอ่งเนี่ยแอ่งห้างเกียร์ไหลลงมาตัวลำห้วย
ครับ
มาหาต้งหาน้ำที่เราทำกันเกษตรกินกัน
อืม
แล้วก็ล่องมาก็ ถามว่า มันไม่ได้ผ่านทางน้ำไม่ได้ทับทางน้ำถามว่าทับหรือว่าบ่ทับตรงนั้นคุณทำแล้วว่ามันไหลลงมาหันหมดอะ
อืม
ผ่านปะเหรอ มันไหลตัวไปได้แต่มันไม่ได้ทับบอก ไม่ท้องว่าบ่ทับบอกที่ไหลตัว
อืม